สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ สอง กุมภาพันธ์ค่ะ นักลงทุนได้ ยี่สิบห้า basis point จากเฟดตามต้องการ เอฟ โอ เอ็ม ซี Statement ยังคงมีคำว่า ongoing increases สะท้อนความต้องการขึ้นดอกเบี้ยต่อไป คล้ายพยายามทำให้ตลาดเชื่อว่ายังไม่ pivot คุณพาวเวลแถลงข่าวแย้มอาจขึ้นอีกสักสองครั้ง ระวังไม่ประกาศชัยชนะเหนือเงินเฟ้อเร็วเกิน ทว่าเทรดเดอร์เมินค่ะ แทบจะไม่จับถ้อยคำของเจพาวมาใส่ใจ ลุยถล่มดอลลาร์เข้าเกียร์ ห้า เดินหน้าซื้อหุ้น โดยโฟกัส Growth Stocks ซึ่งเป็นผู้รับผลประโยชน์หลักจาก Fed Pivot Financial Conditions จึงผ่อนคลายต่อไปบนขั้นแรกตามทฤษฎี บันไดสองขั้นสู่ภาวะถดถอย ซึ่งน่าจะกระตุ้นเงินเฟ้อให้ก่อตัวขึ้นมาสร้างปัญหารอบใหม่ในอนาคต นานแค่ไหนจากนี้ยังบอกไม่ได้ค่ะ คงต้องเฝ้าสังเกตสารพัดสัญญาณกันแบบวันต่อวัน ตรวจแถว สิบสี่ กองทุน เค ที ที่เราเน้นมีบางตัวพักฐาน น้ำมันดิบดิ่งแรงฉุดหุ้นในกลุ่ม Energy ปิดแดงอยู่ sector เดียวในตลาดสหรัฐเมื่อคืน เพราะเผชิญแรงกดดันจากสต็อกน้ำมันสหรัฐบวกเกินคาดหลายสัปดาห์ล่าสุด นักกลยุทธ์ KTAM มอง Financial Conditions ผ่อนคลายเบอร์นี้หนุน demand ในสหรัฐ ขณะจีนเดินหน้าเปิดเศรษฐกิจ ยุโรปรอดไม่ถดถอย ดอลลาร์อ่อนค่า ราคาน้ำมันซึ่งมีฟลอร์ที่มองไม่เห็นเหนือ เจ็ดสิบ เหรียญกำลังสร้างฐานเตรียมพุ่งทะยานในไม่ช้า ยังคงซื้อย่อ เค ที Energy และ เค ที Oil ค่ะ ส่วนดัชนี วี เอ็น หุ้นเวียดนามดิ่งแรงกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อวาน ไม่มีข่าวอะไรนัยสำคัญค่ะ น่าจะเป็นแรงเทขายลดความเสี่ยงก่อน เอฟ โอ เอ็ม ซี ต่างชาติยังคงซื้อสุทธิ ตัวนี้ก็เช่นกัน ซื้อย่อ เค ที เวียดนาม ส่วนดราม่าอดานิตามหลอนตลาดหุ้นอินเดีย เราเชื่อว่าจุดตัดสินใจอยู่ที่การตีความตลาดหุ้นโลกว่าอยู่ในขาขึ้นหรือขาลง พูดมาขนาดนี้ค่ะ อย่างไรก็ซื้อสวนต่อเนื่อง เค ที อินเดีย ส่วนกองทุนอื่นๆที่ขึ้นต่อเราก็ซื้อไล่ตามกลยุทธ์ที่วางไว้ค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ดห้า จุด บวก ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับขึ้นได้ดีรับแรงหนุนกลุ่มค้าปลีกและกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ จากตลาดคาดหวังเฟดจะไม่ส่งสัญญาณนโยบายการเงินแบบแข็งกร้าวมากเกินไป ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ หกหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทค่ะปิดตลาดเย็นที่ สามสิบสองบาทแปดสิบสอง สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหว ด้านสกุลเงินในภูมิภาคอ่อนค่าลงเล็กน้อย เนื่องจากตลาดรอดูผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐ ส่วนในฝั่งของเอเชียค่ะ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดทรงตัวหลังบวกขึ้นในช่วงเช้าจากความหวังที่ว่าเฟดจะปรับขึ้นดอกเบี้ยในอัตราที่น้อยลงในการประชุมกำหนดนโยบายการเงิน นิกเกอิปิดไปที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบหกจุดแปดแปด จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกค่ะ ขานรับภาคการผลิตของจีนที่ฟื้นตัวขึ้นในเดือนมกราคม และจากการที่นักลงทุนคาดหวังว่าเฟดจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุม เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตค่ะปิดไปที่ สามพันสองร้อยแปดสิบสี่จุดเก้าสอง จุด บวก ศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็น นต์ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันพุธค่ะ ขณะที่ NASDAQ พุ่งขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ หลังจากเฟดมีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตามคาด และคุณโจมพาวเวลประธานเฟดระบุว่าเงินเฟ้อในสหรัฐเริ่มชะลอตัวลง ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสี่พันเก้าสิบสองจุดเก้าหก จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันหนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสองหนึ่ง จุด บวก หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบหกจุดสามสอง จุด บวก สองจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดทรงตัวในวันพุธ เนื่องจากนักลงทุนซื้อขายหุ้นอย่างระมัดระวัง ขณะรอผลการประชุมของเฟด ซึ่งประกาศหลังจากตลาดหุ้นยุโรปปิดทำการ รวมถึงความเห็นของคุณโจมพาวเวลประธานเฟด ซึ่งจะบ่งชี้ถึงแผนการคุมเข้มนโยบายการเงินของเฟดในระยะต่อไป ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันเจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบจุดเจ็ดสี่ จุด บวก ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังจากเฟดมีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตามคาด และคุณโจมพาวเวลประธานเฟดระบุว่าเงินเฟ้อในสหรัฐเริ่มชะลอตัวลง ทางฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวเนซัสตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงแต่ระดับต่ำสุดในรอบ สาม สัปดาห์ค่ะ ลบไป สามจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบหกดอลลาร์สี่สิบเอ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล หลังสำนักงานสารสนเทศด้านการพลังงานของรัฐบาลสหรัฐหรือ อี ไอ เอ เปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นมากกว่าคาด ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ ลบไป สามจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบสองดอลลาร์แปดสิบสี่เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพุธก่อนที่นักลงทุนจะรู้ผลการประชุมนโยบายการเงินของเฟด โดยตลาดทองคำนิวยอร์กปิดทำการซื้อขายก่อนที่คณะกรรมการเฟดจะแถลงมติการประชุม สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์ลบไป ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสองดอลลาร์แปดสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ